Chị thấy đang xong cái cú chỉ nhiều lúc trả chế nó chị cứ lòng cho nó là vừa ý đầy ở chưa có lúc này cho cũng sự thế mang cả
เขาเสียงเลยเหรอ ใส่ที่เป็นสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
น้ำเพิ่นเลยซะ
แบบจะไม่
อะไรอันนี้ ถ่ายรูปอ่ะ
บอกอันยังมาถามมันมีอัน ยู เอส บี ที่อันใช้คำละอันใช้เมมได้บอก
เออมี ใส่แมมโทรศัพท์น้อยๆสิ
อืมเราได้เอาของมา แม่ใช้คอม
เมมโทรศัพท์น้อยเสียได้
ว่าใส่เมนของไทยนี่
เมมกล้องถ่ายนั่นมัน
มีบ่
มีแล้วนะ
มันมีละ ไอ้ตัวนี้สีตรงนั้น ต้องอยู่ตรงนั้นมันสีด้วย
เมมแต่เมมก็กล้องไทยบ่มี
อันก็ใส่เมมกล้องถ่าย
ช่วยดู ตัวไปส่งให้
อ่านเมม
ไม่ใช่ ไปตัวช่องไหน จะต้องตัวตรงขัวฮะ
อันนี้
ไปจะต้องตัวตรงขัวที่จังจะต้องสักกันตัวจัง ตัว คนแต่เอ้ยอยู่รอเย็นก็ ไม่ตัวไม่ไม่ไอ้เนาะเจนสีจังแต่รอchỉ có chú nó thì chú gì chẳng rồi hỏi mình vừa tú lo nữa chứ nó chỉ chơi cắn tiền mình tụi nàyเป็นตัวดีแล้ว
อันหางหักฮ้อนมีแต่แนวนี้
มีแต่แนวนี้มั้ย
เออยังแต่ไอเดียวหันละหมดละ
หมดแล้ว
อืมยังแต่ตัวเดียว
จะที่ตึกหลายชี
เท่าไหร่นะ
เออมือจะลิงแต่ยังไงจ้ะ
แม่ไม่ได้ติดอันราคากันนี่
นี่เหรอชี้ไว้เหรอจ้าปากของไทยชี้เหรอ
Cho tăng hả? Cho tăng hả? Cho tăng cho thành nhau hả? Tụi này tôi vô nó hu cha nó
เขา
Chi thỏ.
หลายที่หลายที่
Chị họ lo say tài thế. Giờ giờ cho chúng đi cha luôn. Giờ giờ cho chúng đi cha rồi.
Hả?
Giờ giờ cho chúng đi cha rồi.
Giờ cho chúng cha, cho nó tới chỉ tao mua.
Ờ cho tao tối rồi thì chỉ thế này à?
Cho tao mua thì để cho nó để tao.
Ừ.
Có thể đó.
เอาหมดเนี่ย
เอาหมดเลย
หลายหลาย
แสนหก
ประมาณนี้
เอาแต่สิบเดียววะ
เดียวเลย
จานเบาวะ
อ๋อแล้วมีอ่ากระจกใส่น้ำร้อนเหรอ กระจกใส่น้ำร้อน
Cái hay cho nó, cái hay cho nó.
ไอเตีย
มีกระตบ
ต้มใจวะ
บอ ตูอัน ใส่ซื่อ
อันตัวสีเหลืองนี่บ่แม่นวะ
ๆนี่มันตัวนี้กันแม่นแล้วเพราะว่า มีตัวเดียวนะวะ
มีมีแต่แนวนี้แต่ว่ามีหลายอัน
มีหลายอัน
อืมมีหมดเดียวนี้
มีแบบนี้เหรอวะ
เออ
แบบเดียวนี้
มีแต่แบบเดียวนั้น
แต่มีแต่หลายสีเนาะ
เออ
อืมจะได้แบบแบบเออ
มันมีอันนี้มันน้อยติบ่มักติอันน้อยนี่มักอันยืนติ อันนี้มันพกพาได้อันนี้นะไปหั่นไปนี่ได้อันนี้
就有问题啊，
ดีได้เขาอ่ะ
เดี๋ยวได้กู好
ยาเนาะ
都ไม่รู้ติดใจไม่ไอตีเนี่ย
เออไปเจอกันเลยไหม ไปเออจะมันลองได้ แต่ละ นี่เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนะ ก็อยู่ว่าก็อยู่ว่าชุดเขาเนาะหรอ
อันนี้มันเสิร์ฟได้หลายอันนี้นะ ถ้าน้องบอลเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราเสียบเนี่ยตลอด
กู
อันนี้เราเสิร์ฟแจ๊อันนี้เราโถน้ำกระห้อนเบิดมือสองมือพุ่นอันนี้ก็ได้
กูอยู่จะน่า
ก็ละ
เป็นดีมันเล่นดีกูจ้อ
จะอยู่ไหม
ว่า
ไหนรูปร้อยรูปแม่ก็ได้ไหม ไป อยู่นี่ ไปอยู่ไหนก็แล้วต่อ
ต้องโฟมที่ขายก่อน
ตัวนั้นสี่สิบ
เราชอบเราทำอะไรอยู่แล้วน้องเนาะ ไปเจ้าหนังสือ
อ่า มาเบิ่งให้เพื่อนนะเขาขึ้นมา
โดย
ฮะ
อีลูไปเจ้า
หนึ่ง
โอ้ยเนาะเอ้ยติดต่อรถออกอีกประมาณสามพัน
อีลูไปเจ้าเหรอ
รู้อ่ารู้ไอ้รู้ไอ้รู้รู้มอเจนี่ไอ้ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าอ๋อแต่สุมันหาว่ากันนี่รู้สึกน้องอย่าเรียเช้อ่ะมืออยู่
มืออีอยู่เนาะ
อันนี้ก็ขายเดียว
เชียนะว่ากันที่สองยีนี่นี่ก็ก็ไอ้อย่างที่
อามังนะมังมาลอง เออ Có xuân cái cái ê cái nó bút tỏ cho bút tỏ.
สู้ต่อฮะ
Ừ.
เดี๋ยว
Cái cụ tới khu rồi còn cái lo nó.
Sợ đó mà trời tôi một sai với chết nó cho ai vô đến có số mà nào để để nó chết để cho xe chết đồng cả
Ờ cho chế nó trong có cái cho chế nó nè.
cái đó tên được không?
Ừ. กำแพงนครสวรรณเขตสวรรณเขต ลูกเนาะลูกก็หายอ่ะ
รู้อ่ะรู้เนาะ
ลูกก็หายสวรรณเขต
นี่สอนนี่สอนนักเก่งเหรอเจน
เวียงจันทน์
สอนนักเก่งรู้อ่ะ
คำแพงนคร
จะได้สอนนักเก่งเป็นจาน
คำแพง นครหลวงเวียงจันทน์
สอนนักเก่งด้วยไป
cho cái tao nó lúc cái hai nó สวรรณเขต
สอนนักเก่งในรู้เนาะรู้เอ
บ่ส่งกันรอเป็นนอรอ
ก็นอนส้มเหรอ สุด
Tôi tụi mình nhỏ là chả chả sẽ cái là cái này à.
อย่างต่ำนะเออ
Ờ.
แต่น้องแต่ที่นี่อ่ะอีรู้อ่ะแต่น้องไม่รู้หน่อยเลยอะไรที่เขาเต้นกับว่าที่ไหนว่ากันนี่สองอ่ะที่นี่อ่ะ ที่นี่
รู้สิก็
Ừ.
เออ
โอ้สายสีเสียแกจะมั่วอยู่
เสียนี่ชุดมั่วไงมันอ๋อจะมั่วมั่วสีเลียแต่น้อง อ๋อหมดสีเลียจะเคยอยู่สีเลียเดียว สีเลียฮะ thì mỗi lúc nó mà
สีเชียดู
Cho xí nó cái giống như là trời mấy thau phao thau giờ mấy yêu khó là chay vậy.
อยู่ได้นอนจะชัวให้
Ừ.
nó cho cú rồi nhưng mà giờ chết cho cú rồi
Giống có mà.
ลงมั้ย
chết này yếu
แต่สิมันช่วยจันจะจะรงเยรงอยู่ที่รงเยปอี ชิ
Ở chỉ luôn đầu tôi học bắt càng ít xong có.
chỉ trong gì này อยู่ ไอ้รู้ไอ้ รู้ไอ้ไปจอแกขออีจงเหรอ
Thấy của không à.
เจน อ่ะ
อย่าไรอย่าสีเสียเกี้ยก่อนเลยเสียดูมา
หาประกันที่ชงยีเจ้าcho nên một vụ tỏ hắn mà
เยี่ยมมั้ย
นี่เชื่อแต่นั่นก็เป็นน้องขวางนะ
อย่าที่อย่าที่นู้นอย่าที่นอนอยู่
นั่นก็เป็นนครเนาะ
thứ nó thứ nó thứ nó lo đâu của lúc của lúc mẹ lo rồi
สวรรณเขต
chỉ có hai cái túi này túi cố cố là có đúng ha
à
nhà nóอยู่
นี่ว่าตัวอะไร
ตัวที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
เอ้ยไล่เพิ่มอีกห้าเศษอะไรสามสิบห้าเศษอะไร
เนี่ยกัน เจ็ดนาทีเล่นเนาะ หรือหาประกันที่ตรงเท่าหรอ
Giờ mà nhưng mà bỏ con giờ xì xía đó mà.
แต่บอกไล่นะ แต่ก็สาวเช่าเดือนสี่
Giờ này bắt đầu tư ta sẽ đến là cho nó cho thấy tôi lúc khí <laughs> xe cho lúc khí nè.
Cô hiểu lúc khí mà lọ.
Lúc xe vậy lo cho lúc khí.
Cái chị giờ chị có hiểu lúc khí mà nhớ nhớ tôi hiểu nó
สีแดงเอาคันนี้นี่คันนี้มาเมื่อนี้เขาหากระยุดอันคันน้องจับก็ได้ทีเดียว
อ่าตัวนั้นมาสวรรค์เขต
สวรรค์เขตกับบุเป็นหยังเอ้ยครับ
ต่อเอกสารเลย
ต่อเอกสารเอ็นให้หมด
เอ้มันว่าเอกสารหมดแล้ว
มาหาเอ้ย
มาหาเอ้ยเอ้ยจีต่อให้นะ
เออเอ้ยขายหลายคันแล้วไปสวรรค์เขตนะ
ถ้าเป็นนั้นมันง่าย
สมมติวันซื้อไปประมาณ สี่ห้าปีแล้วอันเอกสารเมื่อวันเขามาหา
เราตัวสีมาให้เราจงลงเตี้ยเลย
คันนี้ราคาเท่าไหร่ก่อน
Bếp lo mỏ tôi bếp lo nè. Ủa mẹ mỏ gì mỏ kỹ luôn mỏ ủa yêu kỹ luôn rồi bây giờ mua ó
Có bạn ở từ à mà.
Chưa lỡ kỳ nó là tất cả những xe thì nó
Ờ.
nó trở rong
Tớ bỏ cái plan tay chẳng chẳng chỗ có bở có
nó lúc nên cầu trâu nên cầu lâu nên cầu
có sử dụng tay á.
Tất nhiên là bất cần sai sai ha有有个木嘢，叫你啊，免得有个嘢啊，来cho à bất cần có loại thì mà chị đâu tới chị tua là cái để có rồi à thôi à mới gì rồi.
Tôi nhà không luôn mà yêu tôi tôi nhà không luôn mà yêu
Thế nó lúc chưa sao nó.
À chị à, mọi người lúc trước chia rồi
Cái gì
tôi to chứ nên lúc trước chia lúc này mình rồi lo.
Chủ yếu là chủ yếu là tôi có tư đẩy rồi chứ.
Ai chào. Là chị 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 bây giờ cái lúc chị. Cái có sợ tiền mua ó rồi tôi bé chỗ bé chỗ ó lọ. Bây giờ bây giờ ó à, ó mà.
อันนี้หากกันยึดมาวันที่วันที่สองเก้าเดือนสี่สองพันห้าเขารถยึดรถไฟแนนซ์อยู่ใต้ไอ้เอานี่นะบริษัทบริษัทอันนั้นสบายดีอยู่ใต้มันบ่แม่นรถเขาซื้อนะรถอันนี้อันนี้นี่แม่นหมดอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย
Đúng á, anh ấy
คักแล้วรถจากหาเอ้ยเอ้ยบ่ตัวขายให้รับประกันจากคนหนึ่งเขาเขียนที่บทคนละน้องกับมาหาเอ้ย
À.
เออยัง
นี่น้ำมัน
รถป้ายกำแพงรถไปเลยก็เอ็ดหมดน่ะเออเจ้ามีพี่น้องอยากเฮ็ดรถใหญ่รถจักรก็เฮ็ดหมด เออฮับเฮ็ดหมด เฮ็ดอยู่เวียงนี่เออก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่สวรรค์เฮ็ดอยู่เมืองหลวงเออเฮ็ดหมดเพราะว่ามีสาขา ต่อทะเบียนแข่ง
แต่น้อย
ต่อทะเบียนแข่งต่อป้ายใหม่ พี่น้องน้องมีรถใหญ่เป็นเทิดเป็นกับกำแพงจากนครหลวงมาเอ็ดให้หมด
อันนี้ประกาศประกาศจ้าอันนี้ประกาศจ้า
เออมาเออได้ป้ายกำแพงที่
ประกาศ จากนะ
เออแล้วเปลี่ยนป้ายพร้อมเลย
ได้สิปีไหมได้สิเจ้าเนี่ย ลองคิดจ้างได้ป่ะ
ได้ลองขี้ดูก็ได้
ถ้าของเรา
มาไม่ต้องมาเลยเถอะ
ไม่มีรถเด้
น้องจะเอ็ดแล้วเลยเถอะ
ไม่มีรถเด้ ใช่แล้วใช่แล้วก็ก็เรา
ปีซซี่ละลูก เบิ่งจะตัดได้บ่เขาจะตัดไว้เป็นขาวหม้อไฟออกเลยเอาหม้อไฟมือที่น้องปิดเอาก็ได้ หม้อไฟ
ติดติดก็ได้
ที่เขาลองที่เบิ่ง เบิ่งเอาไปช่วย
เออตัวนอนในเดือน
หม้อไฟที่มัน
ไปไปกับสารเดียว
น้อยอ่ะลุง
ยืด
เป็น
ยิงดอกน้องหอยอยู่ใช่ไหมหรอ
Nó nó.
จะตอนนั้น
อยู่อยู่ สตาร์ทได้
ก็ให้เนี่ย
ประกาศตัว
อันนี้เขาขายเอาสามหกสามห้าสามหกได้ค่ะ บ้านเลย
Nhưng chả men mình cứ mua
nhưng mà có nhưng mà có cái gì
khó ăn mình gì ạ?
Cái gì vào tỏ tỏ
Nó ít kia ờ chỉ cho tỏi cho khỏi lấy cái mình gì á.
Chỉ vào tỏ cho cái
Chỉ lúc tỏi à, chỉ lúc chỗ nào à, cái nhiều lúc lia hay nhiều lia chỉ ta chỉ đó hay tiền nói trong cái âu thế nó gì mà chỉ
Nhiều lúc lia
nhưng rong thế mà
À
tao mà tao mà người nó đó đó tao ấy nhưng mà走ra đây à nó đi khó người. Nó đó xong rồi.
À à nổi rồi vậy.
Chị à, trời trời chả lo làm đó trong mọi cho cha mẹ à, thứ ấy tu tu phụ chuyện đó trong mọi tu mẹ á,
À cho cho chả mẹ nữa tao nhìn gì.
哎呀，
tu phụ
À cho chả lo.
trời cho lo làm đó chỉ trong mọi cho mẹ á, còn đó à,
À cho lo nó mà
但是，
但 是 钱那么呢 有 种钱少，
nên cho tao lo lo cho tao vậy
嗯，可能，
bỏ sao.
嗯，
但是话这，英雄天娘的呢。
Nó quay ôi ôi là hay chung một cha nó là mười ó nó cho nên à nhau tại nó
这是你还没跟侬用，已经已经着些啊，是吗？
咱要搞啊，要好么好东西，你也得搞地方搞咋开呀？
嗯，这个这个啊，啊，
Giỏi mà.
啊，其实节目有些气难的嘛了，
cái gì nó
有小的些有些气难，不得，
ờ nó sao cái kia thấy à
些 气难，谁难嘛了？
三十出来
Cái
对对
niệu, cái niệu.
เอาแล้วเอ้ยกินรุดเถอะ
有人打他们打种菜啊，
ยามนี้รถอันนี้มันแพงได้มันโบได้ได้โบมีได้
有人打是这门好多是都人那个说都付开。
รถอันนี้มันแพงเขาขายกันมีก็สี่สิบปลายแล้ว
xe à à yếu nó xe à à cho họ cũng mà là hai tụi mình nhưng mà nó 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 lúc nào là cũng say nó cũng chỉ
你 学 云南 样 个的。<laughs>
จากนี้ประกันให้หนึ่งปีจากเลย
à ý rong thôi
中哥，还不跟你路上去有个借了做事嘛？是这个嘛了？干嘛？
ลองขี่เบิ่งแม่
ลงที่ก็ได้นะก็เจอแล้ว
Không có
มอไซค์แล้ว
mình chạy à mình chạy cái mình kiểu có tỏ có ít bù lấy à không chả
à à có chuyện mà có chắc sẽ bao á
ừ
嗯，到大家这你，我一
yên lành có cần lo
โซ่นี่คือว่าอยากอยากแลกโซ่หน่อยหนึ่ง
อันโซ่กับอันซูเตอร์สมัครละ
โอ้ยบ่หมด
อันยังอันยัง
โซ่นี่อาจจะตอนนี้เขาบ่หมดง่ายเออเดี๋ยวมีแต่โซ่ให้มันงาน
งานซื่อๆเนาะ
เออสเตอร์บ่หมดง่ายได้รถนี่แห่งบ่ได้ขี่ซ้ำ
อืม
สเตอร์รถอันนี้บ่หมดง่ายคือรถนั้นได้มันบอก
ตัวนี้กับตัวนี้ราคาเดียววะหรือว่าตัวนี้
เออราคาเท่าเดียว
เท่าเดียวแล้ววะ
ราคา
ใส่คันนี้วะ
เออคันพี่น้องเอาแล้วเอ้ยอัน
ไม่ชิวเนาะไหมเอาเอาก็เจมาเพื่อมาติดจัดฟันเสร็จ
ไอ้ตัวแม่มันชอบตังเดียวตัวแม่มันเสีย
ตัวฮะหมด
มาหัน
ไม่จำน้อย
เอ้ยบุปผาเนี่ยเนี่ย
น้อยใหญ่มามีจำมาจะน้อย
บ่อย่างเลย
เออเออ
มันลดราคาแล้วนี่นะบางแล้วขายสามสิบสองสามสิบสาม
À, có chỗ kia.
Ô, chị bỏ này à.
Gì sao tỏ?
อ่ะ อ่าใช่ว่าเกี่ยวกับอ่าเขาก็เออไอ้เขาก็สังเกตก็เลยใส่เข้ามาเข้าไป
Cho nó to đó. Cái to lúc thì đôi cho nó. Cái này
อ่าอ่าอ่าสังเกตบ่ลงแท้
นี่ยงขึ้นมา
ก็ก็ฉีรถตีแอร์ตีน้องมาได้ยังนั่นรถลงชัดแล้วนะ
ตี đó cái đó nhiều cái đó.
ตี
Cứ nói trong đó á, cái sao? Tao nói.
ตัวแม่มันตั้งนะนี่
นี่bỏ xít sợ nói cái luôn.
Nói là có lúc uống được cái cha.
Cho nên được tới khi họ chết mà nó dạ nó cầu cho là.
Bỏ mua mua khăn. Ta xây tỏ chị cứ chỉ nhà cho tỏ thế ấy khó do mưa ó thì đi họ chia sẻ ta sẽ nó chị nó xây chế kịp nó bây giờ rồi
ก็จะออล้านหกสอง
หกสิบสองล้านห้าแสน
七แสน
ừ đâu ấy
อ่าเชื่อเลยที่กัน
Chà đó là chỉ bút là chỉ đó cái tiền đó.
อ่าต้นอ่าต้นน้องได้เช็คเดียอายุที่เอ่อเอ่อตกละการมาอยู่จู่ว่าย่อตะหเทศบาลน้ำมันเชื่อเลยกาใช่ไหม
ừ.
Cái bò nó đi ra.
Ừ.
Đi chả nó có tiền à?
ก็จะออล้าน七แสน
Gì đang cổ lăn đang gì đi cổ lăn như tôi thả thì không có sao.
Thế nào là mua thế nào là mấy bữa bữa nó
Ít bò nó mua cho chổi chổi tờ nó mua. Ừ.
Nhớ là có ầu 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 chân à.
À,
À, cái sổ sơ để sau đó.
Có gì đó nó số nó chết số nó
Để đầu đi cho nó.
Đâu mà gì nên là nó chổi cho nó đi ha.
Ồ.
Nét thể để xong rồi nét cũng to nét thể sai nét cũng chơi.
Chủ yếu thì mình thì sợ cũng chuyện cái sao chúng ta bé cho nó này.